สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายงานผลการปฏิบัติงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางปวีณา สาลีรัม ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านป่าบง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางปวีณา สาลีรัม เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ตำแหน่ง หกแปดศูนย์หก วิชาเอก ภาษาอังกฤษค่ะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สาม ช่วยครูณราเรียมเกิดสูง สอนทักษะอาชีพน้ำดื่มสมุนไพร สี่ เจ้าหน้าที่การเงิน โรงเรียนบ้านป่าบง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้นักเรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยการฝึกปฏิบัติ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Backward Design การจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรค่ะ ด้านคุณภาพของผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการในระดับดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างสรรค์และประดิษฐ์สื่อการสอน สื่อการสอนสามารถใช้ได้กับทุกวัย การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดผลด้วยเกณฑ์การวัดและประเมิน ตรงตามจุดประสงค์และตัวชี้วัด ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ วิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนั้น ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานผลการประเมินพฤติกรรมนักเรียน หรือ เอส ดี คิว ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาตนเองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพด้วยการเข้าร่วมอบรม เพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ งานอื่นที่ได้รับมอบหมายคืองานการเงิน มีหน้าที่คุมรายรับจ่ายของโรงเรียนทุกประเภท จัดทำเอกสารทะเบียนคุมเงินทุกประเภทของโรงเรียน จัดทำรายงานการเงินของโรงเรียน การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนในการแสวงหาผลประโยชน์ มีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ การรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สอนให้นักเรียนรู้จักอดออม จัดทำสมุดออมทรัพย์ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม รักษาภาพลักษณ์ที่ดีงามทั้งทางด้านศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม เป็นแบบอย่างที่ดีทางสังคมให้กับนักเรียนและเพื่อนร่วมวิชาชีพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ